เรียนคณะกรรมการประเมินขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวริญญาผลดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสีชมพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในด้านบริบทของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านสีชมพู ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 211 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน เปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 4 หมู่บ้านนะคะ คือ 1. บ้านสามแยกสีชมพูหมู่ 9 2. บ้านโพหมู่ 2 3. บ้านกลางหมู่ 4 และบ้านชมพูพรหมู่ 9 นะคะ ค่ะ จากสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา 2566 นี้นะคะ จากที่ดิฉันได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะ ดิฉันได้ริเริ่มพัฒนาในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ดิฉันสนใจในการกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือเรื่องเวลาของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จากสภาพการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมานะคะ พบว่าการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ที่ผ่านมาของนักเรียนนะคะ และส่วนใหญ่ไม่ได้สัมผัสการเรียนรู้ที่แท้จริง ครูยังคงใช้วิธีการสอนอธิบายให้นักเรียนฟัง ขาดทักษะการเชื่อมโยง หรือการหาคำตอบอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบทางเดียว เน้นที่เนื้อหา โดยขาดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ทำให้การเรียนการสอนเป็นที่น่าเบื่อของนักเรียนนะคะ ผู้เรียนไม่สนใจนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ เพราะเห็นว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยาก ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำนะคะ ดิฉันจึงมีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาค้นหาเทคนิคการสอน รูปแบบการสอนที่หลากหลายค่ะ รวมไปถึงสื่อการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้สัมผัสได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อจะได้พัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีความกระตือรือร้นในการเรียน สามารถเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ได้อย่างมีความสุข มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในชั้นเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินการ การแก้ปัญหา การริเริ่มพัฒนาคิดค้นปรับเปลี่ยนนะคะ จากสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจดังกล่าวนะคะ ดิฉันได้ศึกษาปรึกษากับผู้บริหารนะคะ ประชุม PLC กับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รวบรวมหลักการและวิธีการต่างๆ ตามข้อเสนอแนะ ศึกษาและพัฒนาเพิ่มเติมนำมาพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน ค้นคว้าหาวิธีการสอน สื่อการเรียนการสอนต่างๆ ที่หลากหลายนะคะ เพื่อหาวิธีที่เหมาะสมกับบริบทของนักเรียนชุมชนบ้านสีชมพูค่ะ ที่จะทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ มีความกระตือรือร้นที่จะเรียน มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนสามารถเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้อย่างมีความสุข ซึ่งรูปแบบที่ดิฉันคิดว่าเหมาะสมที่จะนำมาพัฒนาการเรียนการสอนก็คือ การเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอนนะคะ ที่เน้นให้นักเรียนมีประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ โดยการแสวงหาและศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างองค์ความรู้ของนักเรียนด้วยตนเองนะคะ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีครูผู้สอนคอยอำนวยการและสนับสนุนค่ะทำให้ผู้เรียนสามารถค้นพบความรู้หรือแนวทางการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองนะคะ และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. การสร้างความสนใจเป็นการนำเข้าสู่บทเรียน หรือนำเข้าสู่เรื่องที่อยู่ในความสนใจที่เกิดจากข้อสงสัย โดยครูผู้สอนจะกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจใคร่รู้ เพื่อนำเข้าสู่บทเรียนหรือเนื้อหาใหม่ๆ 2. การสำรวจและค้นหา ครูผู้สอนจะเปิดโอกาสให้นักเรียนดำเนินการศึกษาค้นคว้า โดยการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การสำรวจ การสืบค้นจากเอกสารต่างๆ การทดลอง และการจำลองสถานการณ์ 3. การอธิบายและลงข้อสรุป ครูผู้สอนจะต้องให้นักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาจาก การวิเคราะห์และแปลผล เพื่อสรุปผลและนำเสนอผลที่ได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การบรรยายสรุป 4. การขยายความรู้ เป็นขั้นของการนำความรู้ที่ได้จากขั้นก่อนหน้านี้ มาเชื่อมโยงกับความรู้เดิม หรือให้อธิบายถึงสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง โดยครูผู้สอนอาจจัดกิจกรรม และให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นๆ เช่น การตั้งคำถามจากการศึกษาเพื่อให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายและแสดงความคิดเห็น 5. การประเมินผลเป็นขั้นของการประเมินการเรียนรู้ด้วยกระบวนการต่างๆ เช่น การทำข้อสอบ การทำรายงานสรุป หรือการให้นักเรียนประเมินด้วยตนเองเป็นต้น เพื่อตรวจสอบนักเรียนว่ามีความรู้ที่ถูกมากน้อยเพียงใด จากการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ และจากที่ดิฉันได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ดังกล่าว และได้สอดแทรกเกม กิจกรรมต่างๆ ให้เกิดความท้าทาย ความสนุกสนานในการเรียน โดยดิฉันหวังว่าการสอนแบบการเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ และมีการสอดแทรกเกมและกิจกรรมต่างๆนี้นะคะ จะสามารถแก้ปัญหาให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการต่างๆ ทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนดียิ่งขึ้น และนักเรียนจะมีความพึงพอใจต่อการเรียนคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อการแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ที่ต่ำให้สูงขึ้นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ